สวัสดีค่ะเด็กๆหนีห่าวนะคะ วันนี้เราจึงจะมาทบทวนคำศัพท์แล้วก็สอนบทสนทนานะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปเรียนบทสนทนาวันนี้ก็ทบทวนคำศัพท์กันก่อนค่ะ คำแรก ตี้เตี่ยนอ่าคำมาคำต่อมาเด็กๆจำกันได้ไหมคะอ่าเจียจำได้ไหมคะ超市小吃店学校车站อ่ะ公园食堂运动场书店这里อ่าเจอหลี่นะคะ จะมีระยะทางที่ใกล้ดูจากลูกศรอ่าหน้าหลี่เราคือเขียนผิดตรงที่นั้นเป็นที่นั่นนะคะเด็กๆอ่าที่นั่นค่ะหน้าหลี่อ่าลูกศรมือก็จะมีลักษณะที่ไกลจากสถานที่ออกไปค่ะอ่ามาคำว่าจ้ายที่แปลว่าอยู่อ่าเด็กๆอย่าเพิ่งงงนะคะว่าจ้ายคืออะไรทำไมถึงแปลว่าแค่อยู่เรามาดูกันค่ะถ้าเราจะบอกว่าสถานที่ตรงนี้ที่เป็นโรงเรียนหรือเรียกอย่างภาษาจีนว่าเฉียเซี่ยวถ้าเราต้องการจะบอกว่าเฉียเซี่ยวเนี้ยอยู่ที่นั่นอ่ะอยู่ที่นั่นลูกศรลูกศรก็จะชี้ไปที่โรงเรียนเป็นลูกศรระยะไกลซึ่งเราจะพูดลอยๆไม่ได้ว่าหน้าหลี่อย่างเงี้ยพูดให้เต็มประโยคดีกว่านะคะเราจะพูดลอยๆว่าหน้าหลี่อย่างงี้ก็ได้แต่มันก็จะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่เราก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า在那里อ่า在那里ก็จะแปลว่าอยู่ที่นั่นอย่างโรงเรียนกับลูกศรจะอยู่ใกล้กันเราก็จะพูดว่า在这里อ่า在这里在这里นะคะก็คือโรงเรียนอยู่ตรงนี้อยู่ที่นี่อ่ะอยู่ในระยะที่ไกลใกล้ขึ้นค่ะอ่ะเราลองไปดูตัวอย่างค่ะ อ่ะ ถ้าเราจะบอกว่าบ้านเนี่ยอยู่ไกลนะ อยู่ไกลอยู่อยู่นู่นเลย เราจะพูดว่า在那里อ่า อ่า ระยะลูกมือลูกลูกศรที่มือนะคะ ก็จะมือเนี่ยก็จะชี้ไปที่บ้านไกลขึ้นค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ มือก็จะชี้กับบ้านใกล้ขึ้น เรามาดูกันค่ะ เราก็จะพูดว่า在这里เก่งมากค่ะเด็กๆ在这里อ่า นี่ มาถึงอันนี้ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ อ่า เก่งมากค่ะ เชาชื่อ เชาชื่อใช่ไหมคะ เราก็จะลูกมือ รูปที่มือนะคะ เราก็มันจะชี้ให้ไกลขึ้น อ่า เราก็ต้องพูดว่า在那里ดังๆนะคะ在那里เดินปังค่ะ เก่งมาก อ่ะ รูปใกล้ขึ้นนะคะ ก็จะพูดว่า在这里อ่า เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า รูปนี้ที่ไหนคะเนี่ยอ่ะ เก่งมากค่ะ เสี่ยวชื่อเตี้ยน ทีนี้เรามาดูค่ะ รูป รูปมืออยู่ในระยะทางที่ไกลออกมา เราก็จะพูดว่า在这里อยู่ที่นั่น อ่า เก่งมากนะคะเด็กๆ นี่ แล้วถ้าเราบอกว่าอยู่ใกล้ อยู่แค่ที่นี่เอง อ่า เราจะบอกว่า在这里เก่งมากค่ะ อ่ะ เรามาดูประโยคคำถามที่เราเอาไว้สนทนากัน ดูนะคะ คำถาม A เขาก็จะพูดว่าสถานที่บวกกับ在哪在哪里在哪里ก็คือสถานที่เนี้ยอยู่ที่ไหน อ่า นึกภาพออกไหมคะ สถานที่เนี้ยก็คือคำศัพท์ภาษาจีนที่เราเรียนไปในสถานที่แต่ละสถานที่ เช่น เสียเซี่ยว เสียเซี่ยวเราก็จะพูดว่าเสียเซี่ยวใจ哪里ซึ่งอันนี้ เดี๋ยวเราจะได้เจอในในสไลด์ต่อไปนะคะ อ่ะ ถ้าเราจะตอบอย่างเราตอบนี่ เราเปลี่ยนตรงไหนไหมคะ อืม เราก็จะมา มาเปลี่ยนตรงนี้ สถานที่เนี่ยเราจะคงเดิม แต่เราจะมาเปลี่ยนตรงหน้าหลี่กับเจอหลี่ที่จะต้องเปลี่ยนเนาะ อ่ะ ลองไปดูสไลด์ต่อไป นี่ สถานที่ก็คือ นี่ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ กง กงเหวียน อ่ะ กงเหวียน เป็นสองอันเลยเนาะ สองรูปเลย ต่อตามด้วยจ้าย อ่า มีลักษณะที่เหมือนกันเนาะ ส่วนอันนี้มีลักษณะเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหม อ่า ถูกต้องค่ะ ไม่เหมือน ซึ่งมันอยู่ที่รูปภาพหรืออยู่ที่สถานที่นั้นกับระยะตัวของเราว่าอยู่ใกล้หรือไกลแค่ไหนนะ อ่ะ รวมกันค่ะ กงเหวียน 在那里 ดังๆนะคะ กงเหวียน 在那里 ต่อไปค่ะ กงเหวียน 在这里 อ่า ระยะทางก็จะใกล้ขึ้นเนาะ อ่ะ ดูสไลด์ต่อไป อ่า นี่ค่ะ ลูกศรที่มือชี้มาที่ ที่ไหนคะ เฉียเซี่ยว อ่ะ พูดพร้อมกันนะคะ เฉียเซี่ยว 在那里 อ่า อันนี้เขากำลังจะบอกว่าอะไร โรงเรียนอยู่ ที่ไหนคะ อยู่ที่นั่น อ่า อยู่ที่นั่นในระยะทางที่ไกลขึ้น เพราะลูกศรรูปที่มือเนี่ย ชี้ไปเนี่ย ไกลมากขึ้นเนาะ อ่า มาดูค่ะ อ่า เปลี่ยนอีกแล้ว รูปมือชี้มาที่โรงเรียนใกล้มากขึ้น ซึ่งเราจะพูดว่าไงคะ เฉียเซี่ยว 在这里 โอ้ เก่งมากค่ะ เฉียเซี่ยว 在这里 อ่า มาถึงรูปนี้ค่ะ รูปนี้เป็นรูปภาษาจีนอ่านว่าอะไรเอ่ย เรียกว่า เชอจ้าน อ่า เก่งมากนะคะ รูปมือจะชี้ไปที่เชอจ้าน ในระยะทางที่ค่อนข้างไกล อ่ะ พูดดังๆนะคะเด็กๆ เชอจ้าน ใจ อะไรคะ อ่า เก่งมากค่ะ ใจหน้าหลี่ อ่า เก่งมาก เก่งมาก ดังๆนะ เราซื้ออ่านให้ฟังหนึ่งรอบ เชอจ้าน ใจหน้าหลี่ ต่อไป หน้าหลี่แล้วนี่รูปมือขยับมาที่ เชอจ้านใกล้มากขึ้น อ่ะ เราจะพูดว่ายังไงคะ เชอจ้าน ใจเจอหลี่ โอ้ เก่งมากนะคะ เก่งมาก เก่งมาก ดังๆอีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม เชอจ้าน ใจเจอหลี่ อ่า ต่อมาค่ะ เป็นรูปเนาะ ฟังเสียงเราซื้อก่อนนะคะ กงเหวียน ใจอะไรคะ อ่า ใจหน้าหลี่ เก่งมากเด็กๆ ดังๆค่ะ กงเหวียน ใจหน้าหลี่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นระยะทางที่ใกล้ขึ้น อ่า จะพูดว่าไง เราซื้อไม่บอกแล้ว ให้เด็กๆลองเดาดูว่านี่สถานที่นี้คือสถานที่ไหนก่อน เมื่อกี้นี้เราซื้อก็พูดไปแล้วนะ กงเหวียน ใจ เจ้อหลี่ เก่งมากค่ะ อ่ะ ต่อมา ที่ไหนคะเนี่ย อ่า โรงอาหารภาษาจีน 食堂 เก่งมากค่ะ อ่า ลอง 食堂在在อะไรคะ 在那里 เก่งมากค่ะเด็กๆ 食堂在那里อ่า ต่อไปนะคะ อ่า รูปนี้ก็จะเป็น 食堂在这里 อ่า เป็นระยะทางที่ใกล้ขึ้น อ่า เด็กๆคะ ลองทบทวนกันดูก่อนเนาะ ทบทวนอีกรอบ อ่ะ ทบทวนคำศัพท์ อันนี้อะไรคะ เจีย เชาชื่อ เสี่ยวชื่อเตี้ยน เฉียเซี่ยว เชอจ้าน อ่ะ กงเหวียน 食堂运动场书店 อ่า 这里那里在 อ่ะ ถ้าเราจะบอกระยะทางให้ใกล้ เราจะบอกยังไง 在这里 อะไรนะคะ อ่า ใกล้ ถ้าเราบอกทางให้ไกล อ่า นี้ใกล้นะคะ 在这里 ถ้าเราจะบอกทางที่ไกล เราก็พูดว่า 在那里 เก่งมากค่ะ แล้วถ้าเราต้องการบอกสถานที่ สถานที่ ว่าสถานที่นี้อยู่ที่นั่น เราจะพูดว่า เฉียเซี่ยว 在那里 แต่ถ้าเราบอกว่าโรงเรียนอยู่ใกล้แค่นี้เอง เฉียเซี่ยว 在这里 อ่า เก่งมากค่ะเด็กๆ ก็เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆฝึกพูดเนาะ ไม่มีแบบฝึกหัดใดๆ ก็ไปฝึกพูดดูนะคะ ฝึก ฝึกบอกว่า อ่า เฉียเซี่ยว在这里 เฉียเซี่ยว在那里 ลองไปฝึกดูนะคะ สำหรับวันนี้ ใจเจียนค่ะเด็กๆ